ครับวันนี้เราจะมาฝึกเขียนภาษาล้านนานะครับ จากสำนวน ค่าวที่ เขียนมาเป็นแบบภาษาปริวรรตแบบที่สามแล้วนะครับ ก็คือตามสำเนียงกำอู้หรือกำพูดเนี่ยนะครับ เราลองมากอยเลยนะครับ กล้วยอุ๊กนะครับ อ่ะก่อนอื่น ท่านจะเขียนภาษาล้านนานี่นะครับ ถ้าจะเขียนแบบผมเนี่ยนะฮะก็คือ สะกดเป็นกำเป็นกำเป็นกำเนี่ยนะฮะท่านจะต้องฮู้นะครับว่า อ่ากำกำนั้นเป็นเสียงอะไรอย่างนะครับ อ่าเพราะ ภาษาไทยกับภาษาล้านนานี่ ระบบการผันเสียงเปิ้นมาเหมือนกันนะครับอ่า กอไก่ในภาษาล้านนาเปิ้นมีอยู่สองตัวนะครับ กอเนี่ยนะอ่าไม่ใช่กอไก่แต่นะตัวกะนะครับ อ่ากับตัวกะนะอ่าเห็นไหม เปิ้นมีสองตัวนะฮะเปิ้นกับพัน อ่า พันมีไม้เอกไม้โทนะคือไม้เยาะกับไม้ขอจ้างเลยนะครับ เปลี่ยนกันสลับกันซัดไปซัดมาก็ได้อยู่หกเสียงนะครับมาเหมือนภาษาไทยนะครับมา ภาษาไทยเพื่อจะมีวรรณยุกต์อยู่ อ่าเอกโทตีจัตวานะฮะกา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 นะฮะอ่าอันนี้ ภาษาล้านนาเนี่ยกานะครับ ภาษาเสียงสามัญเพื่อจะใช้ตัวกะนะครับฮะเห็นไหม ตัวกะอักษร อักษรต่ำนะครับอ่าแต่เสียงตีออกถ้าใส่ไม้กาเข้าไปกานะครับ เสียงเอกนะครับอืมอ่าเพื่อจะใช้ตัวกะนะครับกาอ่ากานะครับ เสียงโทนะครับอืม กานะครับอ่ากา เสียงโทนะครับใจตัวกะนะครับ ก้านะครับอ่า ก้าเสียง เสียงโทพิเศษนะครับอ่ามันจะสูงกว่าเสียงโทไปหน่อยฮะอ่าในภาษาไทยเปิ้นเสียงนี้บ่มีนะครับ เปิ้นเลยบ่มีวรรณยุกต์นะครับอ่าก้านะครับอืมใจตัวกะนะครับ ก้านะครับอืมก้าขายนะครับ ใจตัวกะนะครับอืม กา เสียงจัตวานะครับใจตัว ใจตัว กะนะครับมาอักษรสูงนะฮะเห็นไหมท่านจะเห็นเลยได้เลยนะครับว่า อ่าเสียงสามัญนะครับเสียงโทปกตินะครับเสียงตีนะครับ ใจตัวกะอักษรต่ำนะครับอืม เสียงเอกนะครับ เสียงโทพิเศษนะครับเสียง จัตวาใจตัว กะอักษรสูงนะครับอ่าเป็นอย่างนี้นะครับอ่าเพราะฉะนั้น ท่านจะต้องเลือก อักษรให้ถูกนะครับอ่ากล้วยนะครับอ่ากล้วย กล้วยเสียงโทพิเศษนะครับอ่าเพราะฉะนั้นจะต้องใช้ตัวกะนะครับอืมตัวกะ อย่างนี้นะครับกล้วยนะครับ อ่า จะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับกล้วยนะฮะ อ่าเห็นไหมครับ อ่าเขียนอีก็ได้นะครับกล้วย แต่โบราณเพิ่นจะเอาตัวละมากั้มนะครับอ่า ตัวละมากั้ม อ่าอย่างนี้นะฮะตัวละมากั้มนะฮะแต่ก็ไม่ใช่ออกเสียงตัวละนะครับออก อ่านว่ากล้วยเหมือนกันนะครับอ่ากล้วยเหมือนกันนะฮะ อ่า เอาไว้ลุ่มบนนะอ่า อ่ากล้วยก็อ่านว่ากล้วยเหมือนกันนะครับสองคำเนี่ยนะครับจะเขียนแบบไหนก็ได้นะครับอ่าแต่โบราณก็ ใช้ตัวละกำอย่างนี้นะครับก็ควรจะเขียนเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่าแบบที่บ่มีละกำก็มีก็เคยหันนะครับอ่ากล้วยเสียงโทพิเศษนะครับกล้วยอุ๊กนะครับ อ่าตัวอะอันนี้เป็น อักษรกลางใน ภาษา อ่า ล้านนานะครับอุ๊กนะครับอ่า อุ๊กอ่าอุ๊กเสียงตีนะครับอ่า อ่า อุ๊กเสียงตีนะฮะ ตัว อ่า อักษรกลางในภาษาล้านนานะอ่าตัวคำนี้มันจะมีคำพิเศษอยู่ในนะครับ อ่า อ่าคำอย่างนี้นะฮะ อ่าจะอุ้ยก็ได้นะเสียงตีนะครับอ่าหรือ อุ้ยฮะเสียงโทพิเศษนะฮะ ขาไก่อุ้ยฮะมันได้ผ่านได้สองเสียงนะครับอืมตัวอักษรกลางเนี่ยนะเสียงตีกับเสียงโทพิเศษเนี่ยก็อนุโลมนะครับ เพราะว่าในภาษาล้านนาเปิ้นบ่มีไม้ไม้ตีนะครับอ่าก็คือเปิ้นมีแค่ไม้ขอจ้างก็คือไม้โทเนี่ยนะครับอ่า ก็ก็หย่อนนะฮะก็หย่อนนะฮะอ่ามาดูเลยเนื้อหาเนี่ยนะหานะครับหาเสียงจัตวานะครับใช้ตัวหะนะครับอ่าหา ลูก ลูกอ่าเสียงโทนะครับอ่าท่านต้องเทียบเสียงให้ได้นะครับ ลูบลูบลูบอ่าลูบอ่าอ่าลูบเสียงโทนะครับใช้ตัวละนะครับ อ่าลูบนะครับ ลูบไล้อ่า <coughs> โอ้โทษที ยังมีอยู่หน่อยนะคันคอ ลูบไล้นะครับ ไล่เสียงตีนะครับใช้ตัวละนะครับ อ่าไล่ ยานะครับยาใส่ยานะครับอืมออกเสียง ออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับใช้อยนะครับ อะครับตัวเนี้ยนี่นะครับอ่าแล้วก็ปยานนะครับอ่าอย่างนี้อ่านว่ายานะครับเนี่ยยากินยาไส้ ถ้าน้องยานะครับน้องยาอ่าใช้ตัวเนี้ยอย่างนี้นะครับอ่าอ่ายานะครับจานยานะครับจานยา อันนี้ยากินนะครับอ่าอันนี้จานยานะครับจานยา หรือจะเป็นยาอันยาไอก็ได้นะครับอ่า เขียนได้ถึงสองอย่างนะแต่ความหมายมันก็จะคงจะแตกต่างกันไปนะครับ ยาไส้นะครับ เสียงโทพิเศษนะครับไส้ใช้ตัวสะนะครับไส้ เหมือน เสียงจัตวาใช้ตัวมะนะครับมะ อ่าเหมือนนี่จะใช้ไม่กี้หรือไม่กือก็ตามใจนะครับอืมได้นะครับ เหมือน กันนะครับ กันเสียงจัตวานะใช้ตัวกะนะครับ สาละปันนะครับสา เสียงจัตวาใช้ตัว สะนะครับ สาละนะครับ ปกติอย่างอีกละแล้วนะครับ จะใส่หรือไม่ก็ไม่มีปัญหานะครับจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับเพื่อให้มันบ่งงนะฮะบ่งงใส่เหียก็ได้นะครับสาละนะครับสาละปันนะครับ ปันเสียงสามัญนะครับใช้ตัวปะนะครับ นำนะครับนำ อ่านำก็เขียนนาอีกก่อนนะครับนาอีกก่อนนะแล้วก็พยานนะครับ ใส่ไม้กังเข้าไปทางบนนะ นำมาเสียงสามัญนะใช้ตัวมะนะครับกอบอืมเสียงเอกใช้ตัว ตัวกะนะครับ อ่าอ่า กอบมากอบหิ้วนะครับเสียงโทพิเศษใช้ตัวหะนะครับหิ้วนะครับ อ่าหิ้วนะครับ ปูดแมน ต่างใดปูดปูดปูด เสียงโทนะครับอ่าท่านเทียบเสียงเอานะฮะปูดเสียงโทก็ใช้ตัวปะนะครับ อ่า ปูดนะปูดแล้วนะครับปูด ปูดแมนนะครับแมนเสียงสามัญใช้ตัวมะนะครับ ตั้งนะครับอ่าเสียงสามัญนะครับใช้ตัวตะนะครับอืม อ่าตัวนี้ก็ใช้ไม้กาวงได้นะครับอย่างนี้นะอ่า ปูนแมนตั้งใดนะครับมาใดในภาษาล้านนาเปิ้นมีไม้ไก่อย่างอี้ตัวเดียวนะครับอืม เปิ้นมันมีไม้ม้วนนะครับมาใดนะครับมาใดตัวดะก็ เป็นภาษาเป็นอักษรกลางในภาษาล้านนานะครับก็นะครับก็ก็คือก็นะครับอ่าก็ตัวกะนะครับ อ่าก็โบราณบอกเขียนอย่างนี้แหละครับก็นะครับ อ่า ก็ใจห้า ก็ใจนะครับก็ใจ อ่า ใจเสียงสามัญนะครับใจ ตัวจะนะครับอืม ก็ใจนะครับอ่า ท่านคง รุ่นใหม่ก็คงหูจักแล้วนะครับใจมาใจ มาใจกับมายื้อมาพอนะครับมามาใจนะก่อใจหาบเสียงเอกใจตัวหานะครับหาบ หาบติ้วนะครับมาติ้วเสียงโทพิเศษนะครับใจตัวตะนะครับ กู้นะครับอ่า ตัวนี้เขียนได้สองอันนะครับอ่ากู้ กู้กู้ก็เสียงโทนะครับอ่าหรือจะเอาเสียง โทพิเศษก็ได้นะครับมันแล้วแต่สำเนียงท้องถิ่นนะครับกู้นะกู้ อ่ากู้เสียงโทก็ใจตัวกะนะครับกู้ยางอ่าเสียง ยอยักษ์ไทยอีกแล้วครับยางนะครับยางอยนะครับอย่างอยนะครับปยานนะครับ อ่าอย่างนะครับกู้อย่างซิวนะครับเสียง สามัญนะครับใจตัวสะนะครับซิวนะครับ ไล่ เสียงโทนะครับใช้ตัวละนะครับไล่ ไล่เลี้ยเสียง ตีนะครับใช้ตัวละนะครับเลี้ยนะครับอ่า อ่าเขียนเขียนเลียก่อนนะครับอ่าเลีย อ่า ถ้า เลียอ่าสระเอียเนี่ยนะครับ ถ้าภาษาไทยมันมีสระเอียไอ้อันนี้ก็มันมีภาษาล้านนาเขาก็มันมีสระอีไม่กิแล้วนะครับ <coughs> อ้าวยังไออยู่ครับอ้าว อ่ะรอมสองสามวันจะดีแล้ว อ่าโทษทีนะครับ อ่ะบากกันไป ถ้ามีไม่เกะมันอ่าอย่างนี้เลยนะครับเลยนะครับ อย่างอีเลียนะครับอ่าถ้าเติมไม้กะแล้วครับ อ่าเป็นสระเอียไปแล้วนะครับ ไม้กะเข้าไปเป็นสระเอียนะครับมาเลี่ยนะฮะเลี่ยนะครับไล่เลี่ยนะครับ กล้วยนะครับ กล้วยเสียงโทพิเศษนะเอาตัวละมาก้ำนังลุ่มนี่นะครับกล้วยนะหรือบ่ใส่ละก้ำก็ได้นะครับ กล้วยนะครับ แต่ให้มันงามนะก็เอาละก้ำนะครับอ่ากล้วยนะครับแต่ไม่ได้ออกเสียง กล้วยอิ่มใจนะครับ ก็ออกกล้วยกล้วยเหมือนกันนะครับกล้วยสุกนะครับ สุกนะครับ เสียงจัตวาจัตุสะนะครับอืมอย่างนี้นะครับ ปีสองแปดเปิ้นข้อตกลงปริวัติเปิ้นบอกว่าตัวกะเอ๊ตัวนี้มันยาวไว้ฮะเอา เอาไม้ซัดแตนนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับนี่ก็สุกนะครับสุกนะครับมันตัว ไม้ซัดมันแตนกอไก่นะครับอืมแตนอ่าแตนตัวกะนะครับเฮิม อ่าเสียงเอกใจตัวหะนะครับเฮิม เฮิม งอเสียงสามัญนะครับใจ ตัวงะนะครับ อ่า บออ่า อ่าบอบอภาษาล้านนาเปิ้นก็เขียนเต้าเอี้ยนะครับในโบราณเปิ้นนะครับเปิ้นบ่มีอะกันย้อนนะครับอ่ามีไม้ก่อไม้เยาะนะนะครับต้านะครับอ่ายี่มันบ่อน้ำนะครับ อ่าบ่อบ่อลอนะครับบ่อลอ อ่า ตัวนี้ใจบ่อลอนี่จะใจตัว ละลอลิงก็ได้นะครับบ่อลออ่า บ่อลอ กำ กำเตี้ยอ่ากำเสียงสามัญใจตัวกะนะครับ กำอ่า บลอกำเตี้ยนะครับอ่าเตี้ยเสียง เสียงตีนะครับใจตัวตะนะครับ ต้องเลือกต้องเลือกตัวให้ดีนะจะใช้ตัวตะแล้วตัวตะนะครับอ่าเสียงตีใช้ตัวตะนะครับมาเตี้ยนะครับ อ่าเตี้ยนะครับอ่าเตี้ย มันนะครับเสียงสามัญนะครับใช้ตัวมะนะครับ เป็นนะครับเป็นเสียงจัตวาใช้ตัวปะนะครับ อ่าใน ใน โบราณพวกก็เขียนเต้าเอี้ยนะครับบนมันมีไม้แต่คู่นะครับอ่าหรือไม้ซัดนะอ่าเพราะว่ามันเป็นอยู่แล้วนะครับมันบดดิ้นนะเสียงมันบดดิ้นครับ เสียงมันบดดิ้นนะดิ้นดิ้นมาได้มันก็เป็นอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปแตะต้องมันนะครับจะนะครับ จะก็ใช้ตั๋วจะนี่แหละครับ ก็คือจะนั่นนะครับ มา จะอี้นะครับ อี้เสียงโทพิเศษนะครับ ใช้ตั๋วอ่ามันตั๋วอามันมีตั๋วเดียวนะครับ เป๋นอักษรก๋างนะ ก็อี้นะครับ คนเฮา คนเสียงคอแล้วนะครับ ใจ๊ตั๋วคะนะครับ คนนะ คนนะครับ อ่า คนมีไม้ก๋งเลยนะครับ ไม้ก๋นนะ ไม้ก๋งเนี่ยนะ อ่า คนเฮานะครับ ใจ๊ตั๋วละแตนนะครับ อ่า เฮาจะต้องมีไม้ซัดตวยนะครับ อย่างอี้นะฮะ ถ้าบ่อั้นมันจะเป๋นสระโอบาลีนะครับ คนเฮานะครับ เอานะครับ เอาก็ตั๋วอะ ไม้กู๋นี่นะครับ พยานนะ ไม้ก๋านะ อ่า อย่างนี้อ่านว่าเอานะครับ เอา เอาดิบนะครับ ดิบ อืม อ่า อ่า ตั๋วดะเป๋นอักษรก๋างนะครับ ในภาษาล้านนาดิบนะครับ มันจะดิบหรือดิบมันก็ มันก็ย่อมได้ครับ ดิบนะครับ ดิบมานะครับ มา เสียงสามัญนะครับ ใจ๊ตั๋วมะนะครับ อุ๊กนะครับ อุ๊ก อ่า อุ๊ก อุ๊ก ตั๋วอะก็อักษรก๋างนะครับ อุ๊กนะครับ อ่า อุ๊ก อุ๊ก ซ่าน ซุก ซ่าน เสียงโทนะครับ ใจ๊ตั๋วสะนะครับ ซ่านซุกนะครับ อ่า ตั๋วซุก เสียงตรีนะครับ ใจ๊ตั๋วสะนะ ซุก เครือเถา อ่า ตั๋วนี้มัน อ่า ก็ อืม ก็เขียนได้สองแบบนะครับ ถ้า ถ้าจะเอาตั๋วคะเขียนมันก็อย่างอี้นะครับ เครือ อ่า เครือนะครับ อ่า แต่ส่วนมากแล้วจะนิยมเอาตั๋วกะ ตั๋วละละโฮงนะครับ อ่า อย่างอี้นะครับ อ่า ตั๋วกะนะครับ ตั๋วละอย่างอี้นะครับ อ่า ละโฮงนะ เป๋นละโฮงอ่ะ มันก็อ่านเป๋นคอเหมือนกั๋นนะครับ อ่า เครือนะครับ อ่า อย่างอี้นะครับ อ่า หันก่อ ตั๋วกะตั๋วละนะ อ่านเต้ากั๋นนะครับ สองตั๋วนี่นะ อ่า ส่วน ส่วนใหญ่แล้วจะนิยมเอาตั๋วหลังมากกว่านะครับ เครือนะครับ เครือ เครือเถานะครับ อืม เถาก็เสียงจัตวาใจ๊ตั๋วทะนะครับ อืม อ่า อย่าลืมไม้ซัดนะครับ ถ้าบ่อั้นมันจะเป๋นโทไปนะครับ อ่า แก๊สนะครับ อ่า แก๊ส อ่า อันนี้มันเป๋นภาษาฝรั่งแล้วนะครับ อ่า แก๊ส แก๊สเสียงตรีนะครับ ใจ๊ตั๋วกะนะครับ อืม อ่า สกัดได้สะอ่าครับ อ่าอันนี้มันจะเป็น อ่าแก๊สได้ก่อนอ่า แก๊ส แก๊สได้ก่อนถ้ามันแก๊สได้ก็เอาไม้ซัดใส่นะครับก็คือไม้ใจคู่นะครับอ่าไม้ใจคู่ อ่าแก๊สนะครับอ่าถ้ามันเราพิจารณาแล้วว่ามันสองเสียงได้เขาก็ เอาไม้ใส่คู่ใส่ไปมันก็ ก็คือไม้ซัดนั่นนะครับแทนไม้ใส่คู่นะครับก็แก๊สนะครับมันเป็นภาษาฝรั่งนะครับแก๊ส ปล่อยอ่าปล่อยอ่าปล่อยถ้าจะเขียน นะอย่างอี้ก็ได้นะครับมา อ่าปล่อยนะครับหรืออ่า หรือเอาละมากั้มนะครับละมากั้มนะครับอ่าเอาละมากั้มก็คือปล่อยอย่างเดียวเหมือนกันนะครับอ่าปล่อยเหมือนกันนะครับ อ่า อ่าเหมือนกันนะครับอ่าปล่อยเหมือนกันนะครับ นี่นะจะจะเขียนตัวใดก็ได้นะครับอ่าปล่อยนะครับอ่าอ่า ก็สุดแล้วแต่นะครับอ่าปล่อยเอาเฮาเบาเฮาเบากั้มละมันเพราะว่ามันยุ่งอ่าเอาปล่อยอย่างนี้ก็ได้นะปล่อย ปล่อยเบาๆนะครับเบา อ่าเบาอ่า เบาๆตัวนี้มันมีสองตัวนะครับเพราะฉะนั้นเราใส่ไม่ ไม่ซ้ำหรือไม่สองน้อยนะใส่ตรงนี้ก็คือเบาๆปล่อยแก๊สเบาๆผิวงามแต่ลู่นะผิวเสียงจัตวาใช้ตกพระนะครับ ผิวนะครับ งามเสียง สามัญนะครับใช้ตัวงะนะครับ ผิวงาม แต่เสียง ตีนะครับใช้ตัวตะนะครับแต่นะครับอ่าลู่เสียงโทพิเศษนะลู่นะครับ อ่าใช้ตัวละนะครับลู่นะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นตัวเต็มหรือห่างก็ได้นะครับห่างก็ได้เอาเป็นห่างก็ได้นะครับ อ่าเพราะมันมีไม่กูอย่างอี้นะครับอ่าลู่ อย่างอี้ก็แล้วแต่นะครับ อ่าจะใช้ห่างหรือบ่ใช้ก็ อ่ามันก็กฎเกณฑ์มันยังไม่แน่นอนนะครับอ่าเสร็จแล้วก็วักให้หน่อยแล้วก็ไม่ ซ้ำนะครับคือไม่สองน้อยเนี่ยนะซ้ำอ่าได้แล้วนะครับ กล้วยอุ๊กนะครับกล้วยอุ๊ก หาลูบไล้ ยาไส้เหมือนกัน สารปัน นำมากอบหิ้ว ปูดแมนต่างใด ก็ใจหาบติ้ว กู้อย่างซิว ไล่ เลี้ย กล้วยสุกเหิมงอ บ่ลอกำเตี้ย มันเป็นจะอี้คนเฮา เอาดิบมาอุก สั้นสุกเครือเถา แก๊ดปล่อยเบาๆ ผิวงามแต่ลู่ ผิวงามแต่ลู่ อ่าก็เป็นจะนี้แหละ